เมื่อเกิดมาแล้ว ถึงจะไม่ใส่ใจว่าเกิดมาทำไม แต่ทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมจะต้องเกิดมาเพื่ออะไรหรือเพื่อใคร อย่างใดอย่างหนึ่งคนใดคนหนึ่ง อยู่แล้วแน่ๆ ถ้าเกิดมาเพื่อตัวเองคนเดียวหรือเพื่อคนที่ตนรักไม่กี่คนมันก็ต้องมีค่าน้อย เกิดมาเพื่อกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนา ก็จึงจะมีค่ามากขึ้นมาอีกหน่อย แต่ก็ยังน้อยอยู่ดี คนมีปัญญาเกิดมาทั้งทีควรส่งเสริมความดีสร้างสรรค์ความงามสื่อสารความจริง อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แบบไม่จำกัดกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนานั่นแหละจึงจะมีค่ามาก ยิ่งเกิดมาเพื่อธรรมชาติมีค่ามากที่สุดครับ